ขึ้นมานะคะ มันออกผิดทางค่ะ เลยต้องลงไปใหม่นะคะ แล้วเราก็
ไอ้เสบียงที่เราสั่งไปนะคะ อาหารที่เราสั่งไปจะเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกัน
6:40 จริงๆ แบบกำลังเมื่อกี้กำลังวิดีโอคอลกับคุณทอมมี่อยู่แล้วแบบ เฮ้ย รถออกจ้าตกใจอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เบื่ออยู่บ้านนะคะ พาไปเที่ยวนะคะ รีวิวนะคะ ขึ้นรถ Airport Link นะคะ จากทางประจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ทับช้างนะคะ ไปยังสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สุวรรณภูมิไปลงมักกะสัน 25 บาทนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นจากสถานีบ้านทับช้างนะคะ ไปลงสถานีมักกะสัน แล้วก็ต่อด้วยรถไฟใต้ดินนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะไปถึงกี่โมง ตอนนี้เรา เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เรา 4:40 ประมาณบ่าย 4:40 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะถึงสถานีกลางบางซื่อกี่โมง
เราก็จะเดินทางจากสถานีบ้านทับช้างนะคะ ไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ โดยเราจะจับ Google Map กันดูนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมง 28 นาทีนะคะ โดยที่เราจะไปเปลี่ยนรถนะคะ เป็นรถไฟใต้ดินนะคะ ที่สถานี Airport Link มักกะสัน แล้วก็เดินลงไปที่สถานีรถไฟใต้ดินเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ต่อไปที่สถานีบางซื่อนะคะ แล้วเราก็เดินต่อไปสถานีกลางบางซื่อจ้า
มักกะสันนะคะ นี่ตอนนี้เราถึงมักกะสันแล้วนะคะ เป็นเวลา 4:55 นาทีโอ้โห ใช้เวลาแป๊บเดียวมาถึงสถานีมักกะสันแล้วจ้า เดี๋ยวไปต่อกันที่สถานีบางซื่อต้องลงรถไฟใต้ดินไปนะคะ 55 บาท จากสุวรรณภูมิ มา มักกะสัน 35 จาก บ้านทับช้างมามักกะสัน 25 จ้ะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปรถเดินไปรถไฟฟ้า จ้าทางออกรถไฟฟ้า
หลังจากที่เราลงสถานี Airport Link มักกะสันนะคะ เราก็จะเดินทางต่อไปลงรถไฟใต้ดินนะคะ สถานีเพชรบุรีนะคะ เพื่อไปต่อสถานีกลางบางซื่อจ้า ตามนี้เลยค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ลงมาถึง รถไฟใต้ดินแล้วใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที เดินมาตะต่อนย้อนมากๆนะคะ เดินมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนก่อน ตอนนี้เราลง ไหนวะ มักกะสันนี่มักกะสัน แล้วเราก็ลงมาที่เพชรบุรี ตรงนี้ แล้วเราก็ นั่งรถสายนี้นะคะ ไปที่บางซื่อนี่ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ถึงสถานีบางซื่อแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินออกทางออก 3A ได้เลยนะคะ เพราะ
ก็ เตอนนี้เราก็ถึงสถานีบางซื่อแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปที่ทางออก 3 อยู่นะคะ เพิ่งจะต้องเดินไปจ้า เดินไปนะคะ
อุโมงค์ทางเชื่อมสถานีกลางบางซื่อ
ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 5:32 นาที เดี๋ยวเราจะไปเดินดูซิว่าเราจะใช้เวลาในการเดิน อุโมงค์ ไปสถานีกลางบางซื่อกี่นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
สถานีกลางบางซื่อจ้า
เมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกว่าให้ขึ้นที่ทางออก2เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทางออก2แล้วยังไงต่อ
พอเราขึ้นมานะคะ มันออกผิดทางค่ะ เลยต้องลงไปใหม่นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเดินย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็ดูว่าทางเข้าอาคารนะคะ ตรงนี้นะคะ เดินไม่ไกลจากทางขึ้นเมื่อกี้เลยค่ะ พอขึ้นมานะคะ ก็จะมีทางบอกนะคะ ว่าผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาเข้านะคะ ให้เดินทางไปทางไหน
จุดจำหน่ายตั๋ว อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นะ คือแบบว่าไปผิดจ้า ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปผิดไป รถไฟฟ้าชุมทางบางซื่อนะ แต่จริงๆแล้วก็คือว่าควรที่จะขึ้นตรงที่เขียนว่าทางเข้าอาคาร เดี๋ยวจะแปะให้ดู ก็คือขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บก็คือถึงเลย แล้วเราก็พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บถ้าไปสายเหนือค่ะ ขึ้นมาเสร็จบันไดเลื่อนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวขวานะ แล้วก็จะได้เจอทางแบบนี้เลยจ้า ครั้งแรกตื่นเต้นดีนะที่เผื่อเวลามาเนาะ ถ้าใครมาก็แบบเผื่อเวลามาด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า เจอคนเวียดนามอีกแล้วอะรวมถึง นักท่องเที่ยวเวียดนามมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากอยากจะบอกนะคะ แบบสวยด้วยอยากจะบอกแต่ไม่ได้ถ่ายรูปเขา <laughs> น่ารักมากเมื่อกี้ให้เขาถ่ายรูปให้ เดี๋ยวไปดูกันก่อนเขาบอกว่า มีของกินอยู่ข้างในชานชาลา4ชานชาลา5อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่มาก ชึบชึบปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้นะคะ ที่เราหลงลืมบอกนะ ก็ใช้เวลาเดินทางขึ้นมาจากรถไฟใต้ดินมาถึงข้างบนเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง5นาที แต่ว่าเดินเข้ามาในชานชาลาอีกอย่างสายเหนืออย่างเงี้ย ก็น่าจะสักประมาณ10นาทีได้แต่เราแวะถ่ายรูปอะไรด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปสายเหนือกันนะคะ ก็ดูป้ายตลอดทางเนาะ 5 ถึง 7นะคะ สายเหนือสายอีสาน สายใต้นะจ๊ะ ศูนย์อาหาร อ๋อ
ที่สถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีตารางตั๋ว รถไฟนะคะ ว่าออกกี่โมงนะคะ boarding time กี่โมงนะคะ แล้วก็จะมีช่องให้เข้าแถวสำหรับขึ้นไปแต่ละตู้ด้วยนะคะ เราสามารถเข้าแถวได้เลยค่ะ
ไอจะบอกว่าซื้อเสบียงรอไว้ก่อนเลย เพราะว่ากลัวหิวบนเครื่อง ดีที่มาก่อน เพราะว่าเขาเรียกขึ้น <laughs> หิวบนรถไฟนะคะ ดีที่เรามาก่อน เพราะว่าเขาเรียกขึ้นประมาณ 6:20 boarding นะคะ เราสามารถที่จะยืนต่อแถวรอเมื่อกี้ได้เลย เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะ
แป๊บชี เก้าอี้นวดด้วยนะคะนี่
นี่ของเราคือขบวนที่ 11 นะคะ เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายมาก็ขึ้นบันไดเลื่อนใกล้กว่า หรือจะขึ้นลิฟต์ก็ได้เนาะ แต่เมื่อกี้ไม่อยากขึ้นลิฟต์ เดินเอาได้เดินมาตลอดทางแล้วก็เดินต่อไปนะจ๊ะ ขึ้นลิฟต์เลี้ยวซ้ายมาปุ๊บก็ขึ้นลิฟต์ได้เลย เอ้ยไม่ให้ขึ้นบันไดเลื่อนได้เลย
จะเหงาเหงาหน่อย
เป็นแบบ ที่นอนชั้น2นะคะ เป็นชั้น2ปรับอากาศชั้น2ตู้นอนนะคะ อันที่ตู้ที่ 11 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
นี่นะคะ ถึงแล้วตื่นเต้นครั้งแรกในชีวิต ที่จะมาขึ้นอันนี้โอ้โห อันนี้ number 12 12มาดูข้างบน เตียงข้างบนนะจ๊ะ เตียงข้างล่างนะจ๊ะ แล้วก็ตู้เสบียงจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอยู่ที่ขบวนที่7เนาะ นี่เรานั่งขบวนที่11นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินกัน นี่จ้ะ กิน กว้างอยู่นะเนี่ย เอาจริงๆนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ลำบากในการที่จะแบบมานั่งรถไฟเงี้ย ออกจากบ้านตั้งแต่ 4:40 มาถึงก็ประมาณ 6 โมงรวมหลงด้วยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็รถไฟขึ้นประมาณ 6:20 นะคะ แล้วก็มานั่งรอขึ้นบนรถเลยสบายๆ แอร์เย็น เขาบอกว่าแอร์จะเย็น เราก็แอบเตรียมเสื้อมา แต่ว่าระหว่างทางเราก็เดินเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เย็นเท่าไหร่ เราร้อนอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มันจะเย็นไหม เมื่อกี้จะเดินไปตู้เสบียงแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวรถไฟก็จะออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีคนมาตรวจตั๋วก็เลยแบบเดี๋ยวรอเขามาตรวจตั๋วก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตู้เสบียงกันเราไปซื้อน้ำกันเนาะ ตื่นเต้นอะอีก6 ชั่วโมงจะกลับพิโลกแล้วจ้า นี่ นี่เขาพี่พนักงานเขาก็จะเอาน้ำมาให้ขวดหนึ่งนะคะ ต่อคนนะคะ ก็จะได้น้ำรถไฟไทย1ขวดจ้า แต่เราจะไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ ขบวนนี้จะไปถึงเชียงใหม่ แต่เราไปแค่พิษณุโลก เดี๋ยวเขาจะมีคนมาบอกก่อน 15 นาทีก่อนลงนะคะ เฮ้ย Amazing อะ ออกแบบ 6:40 พอดีเป๊ะเวอร์ดิ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วจ้า 6:40 จริงๆ แบบกำลังเมื่อกี้กำลังวิดีโอคอลกับคุณทอมมี่อยู่แล้วแบบ เฮ้ย รถออกจ้า ตกใจอะ ออกตรงเวลานะคะ ออกตรงเวลานะคะ โอ้โห นั่งกันแบบ 6:40 ออกได้แล้ว ออกแล้วจ้า ดีงามมาก เบอร์ 12 มันก็จะหันหน้าไปทาง สายเหนือพอดีนะคะ ชึบชึบ ชึบ พี่เขามารับออเดอร์นะคะ นี่นะคะ ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าใครอยากทำที่นอนก็คือแจ้งเขาได้เนาะ แล้วก็ส่วนเราก็ยังไม่ทำ เรารอกินข้าวอยู่ เมื่อกี้เขามา อะไรนะ เขามา มีคนเดินมา ถ้าสมมติว่าไม่มีใคร ไม่มี ถ้าสมมติว่าใครอะค่ะ ไม่ได้ไปตู้เสบียงอะ ก็คือสามารถที่จะสั่งเขาได้นะ เขาจะมีคนมารับออเดอร์ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เสบียงที่เราสั่งไปนะคะ อาหารที่เราสั่งไปจะเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกัน ตื่นเต้นอะ มันดี <laughs> เชือบเชือบ นี่เขาเอาข้าวมาให้แล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ข้าวแกงเขียวหวาน ชุบชุบ ก็มี จานนี้ทั้งหมดก็คือ 190 บาทนะคะ 190 บาทอ๋อแล้วก็มีน้ำให้ด้วย มีน้ำให้ด้วยจ้า <laughs> คุ้ม ลองกินก่อน อืม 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 ว้าว
ร้อยนะคะ
ครับขอบคุณค่ะ
ชอบหลุดอันนี้
อืม อันบนไม่มีคนนอนใช่ไหมคะ
ยังไม่มีแต่ว่าอาจจะขายมาได้จ้ะเพราะมันเหลือไม่กี่ที่แล้ว
อ๋อแล้ว ระหว่างทางใช่ไหมอ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่
อืมอืม ค่ะเริ่มจะมึนหัวนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เดินไป ตู้เสบียงมานะคะ ไม่มีอะไร เราสามารถที่จะสั่ง ที่โต๊ะดีกว่าเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีคนมารับออเดอร์เรื่อยๆอะค่ะ มีของมาขายอยู่เรื่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะซื้อตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ มึนหัวนะ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาด้วย ลองดูภาพห้องน้ำ ห้องน้ำก็ได้อยู่นะแบบพอดีตัว นั่งได้สะอาดอยู่ มีคนมาทำความสะอาดตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไป นอนกันดีกว่า ในชุดละ100 บาท โอเค
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชุดละ100 บาทนะคะ มีอะไรนะ บราวนี่ กับน้ำส้ม เมื่อกี้ฝรั่งก็งงเหมือนกันแบบ100เลยเหรอ แต่100ค่ะ เดี๋ยวลองไปกินก่อนนะ เอ๋ ขณะนี้เป็นเวลา จะเที่ยงคืนแล้ว 5:55 ตอนนี้อยู่ระหว่าง ไป พิษณุโลกนะคะ จากนครสวรรค์เดี๋ยวลองดูว่าจะทันถึงเที่ยงคืน 15 นาทีหรือเปล่าตื่นเต้น ขณะนี้เป็นเวลา 01:21 จะถึงพิษณุโลกแล้ว ถึงพิษณุโลกแล้ว ลงได้เลยใช่ไหมคะโอเคขอบคุณนะคะ เอ๊ะ พิษณุโลกจ้า รีบไปหาแม่ก่อนแม่มารอตั้งแต่ เที่ยงคืน 15ตอนนี้เลทจ้า เลทมาชั่วโมงกว่าชั่วโมง 15 นาที มาถึงตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งโห พิษณุโลก อืม อืม ไปแล้ว บ๊ายบายคือ เราจะให้ดูโฉมหน้าคนมารับนะคะ คือเมาส์กันในสถานีอยู่นะคะ <laughs> รอนานไหม <laughs>
รอนาน ถามนายสถานีเขาบอกว่า ทำรางคู่
รอ อ๋อ ไป
โอเค ไม่ได้ขึ้นนานไง
มันได้ขึ้นมันมีตู้เต่าบินนะจ๊ะนี่
มีเต่าบินนะจ๊ะมีหลายเต่าเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเลยลูก
ไม่ตอนนี้เวลา
ช้าช้า ต้องไม่เข้าวันนะจ๊ะ
ตีหนึ่งครึ่ง
อืม
ป่ะ
ขบวนเพราะว่า ตั้งแต่ตรงนู้นนะมันช้าแต่ว่าตรงนี้จะทำเร็วละ
ไม่นครสวรรค์ก็เมื่อกี้คุยกับเขาเขาบอกว่า นครสวรรค์ก็รอรับคนอยู่
เออ
อืม นี่นะคะตื่นเต้นมากแต่ก็นอนสบายอยู่หลับนะ
เห็นไหมไม่เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเนี้ยแล้วเราไปมาช้าได้ไงเราก็คิดว่ามันถึงตรงเวลา
เออ เออเนอะเพราะว่ามันออกตรงเวลานะ แต่ว่า <laughs> มันมาถึงนี่ไม่ตรงเวลา
มัน
<laughs> แต่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง
จะได้ใช่ไหม
สบาย
จะได้ใช่ไหม
เออ
อ่าไม่ถูกใช่ไหมครับ
โอ้แม่มารอตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนนะ
เที่ยง 15 นี่มาถึง
5
ตีหนึ่งครึ่งจ้ารอยาวเลยจ้า
ตีหนึ่งครึ่ง
กลับบ้านกันนะคะบาย วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไฟไปเท่านี้นะคะฝากกด subscribe กดไลค์ให้ช่องเบื่ออยู่บ้านกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย